คือก็มองว่าเขาเล่นดีมากๆ สมแล้วนะที่เขาอยู่หัวตาราง ที่เขาไม่แพ้ใครเลย แล้วก็ไม่ได้เสียเซตให้ใครเลยนายอยากได้เซตเขามากนะเอาจริง ๆ คือหนูอะอยากได้เซตเขามากเลย แต่ไม่ใช่ว่ามากจนทำอะไรไม่ถูก คือ มันเหมือนกระจกอะ ทีมเราทีมเขามันเหมือนกันน่ะซึ่งแบบเล่นอะไรไปก็เจอเล่นอะไรไปก็เจอเขาเล่นมาเขาก็เจอ แต่ว่าเพียงแต่เราอะไป พลาดเหมือนแบบ ไปเข้าไม้ตายเขานิดเดียว นิดเดียวเลยหนูอะอ๋อ ถือว่าวันเนี้ยที่เราแพ้เขาถือว่าเราเรียนรู้อยากให้เจออีกนะ ไม่พลาดแน่นอน หนูบอกเลย ไม่พลาดแน่นอน อันเนี้ยไม่เป็นไรค่ะ ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ได้อ้างข้ออ้างแต่นะทุกคนเห็นหนูเชื่อว่าทุกคนเห็นโอเค
เหลืออีกนัดสุดท้ายกับสหรัฐนะครับ
ก็มีเวลาพัก1 วันนะคะ ก็ไม่แน่นะคะ มันแน่นอนต้องติดตามค่ะจริง ๆ
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าญี่ปุ่นเตรียมมาดี นะครับในเรื่องของการเล่นรวมถึงเรื่องของการเสิร์ฟที่เขาทำลายเกมรุกของเราเนี่ยได้ผลนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยเราไม่สามารถเล่นเกมที่เราวางแผนไว้ได้นะครับในเรื่องของการเล่น แล้วก็จุดเปลี่ยนก็คือในเซตที่1นะครับที่เขาเปลี่ยนตัวลงมาเสิร์ฟแล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนกลับได้นะครับก็เลยทำให้วันนี้เล่นค่อนข้างยากนะครับประกอบกับเรื่องของสภาพร่างกายนักกีฬาบางคนนะครับก็ยังเพิ่งฟื้นนะครับก็ต้องขอโทษแฟนๆทางบ้านจริงๆนะครับวันนี้ว่าพวกเราก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะครับ แต่เราจะพยายามนำข้อบกพร่องนะครับ ไปแก้ไขเพื่อให้ ดีขึ้นนะครับในช่วงต่อไปครับผม
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ